ครับ วันนี้คุณหมอปฏิบัติหน้าที่ในวันออกพรรษาลาพระเจ้านะครับ เป็นวันที่เป็นสิริมงคลยิ่งของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าวันออกพรรษาเนี่ยเป็นวันที่นะฮะ พุทธเจ้าได้นะครับ ได้ <coughs> อะไร ตรัสรู้ ปรินิพพาน เกิดในวันเดียวกันใช่ไหมฮะ ออกพรรษา ไม่ใช่มั้ง อันนั้นมันอาสาฬหะ อันนั้นสาฬหานี่รวมเนาะ นะฮะ ทุกเรื่องราวพุทธประวัติบางทีมันหลงลืมกันได้นะครับผม FC ทุกท่านก็นะฮะ โปรดอภัยได้ จริงๆ วันออกพรรษาก็ออกพรรษานั่นแหละ จริงๆ แล้วความหมายของตรงๆ ก็คือออกพรรษา เพราะว่าพระภิกษุที่จำพรรษาอยู่ที่วัดเนี่ยประมาณ 3 เดือนก็จะออกพรรษานะครับ พอออกพรรษาแล้วนะฮะ ก็คือเราเป็นญาติโยม เราเป็นปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยก็ต้องเตรียมจัดผ้าป่าผ้ากฐินรับบุญกับท่านนะครับ ก็คือในการไปหาผ้าจีวงจีวรสบง หรือว่าผ้ากฐินเอาไว้เตรียมที่จะต้อนรับนะครับ หรือว่าก็คือเตรียมให้ท่านน่ะเดินธุดงค์ต่อ เพราะว่าท่านน่ะจำศีลมา 3 เดือนเต็มๆ แล้วนะฮะ 3 เดือนนะฮะ อยู่แต่ในวัด แล้วก็บิณฑบาตตามอยู่ในพื้นที่ก่อ เพราะว่าสมัยก่อนเนี้ยนะครับ สมัยก่อนคือทำไมต้องให้พระเข้าพรรษา เพราะว่ามีพระกลุ่มหนึ่งนะครับที่เดินไประหว่างเข้าพรรษาเนี่ยนะครับ เพราะว่าเข้าพรรษานี่เขาทำนากันนะฮะ ทำนากันทีนี้ก็ไปเดินเหยียบข้าวเหยียบน้ำชาวนานะครับ ทำให้ความเสียหายของชาวนา ก็เลยพุทธเจ้าได้ตั้งกฎให้วันเข้าพรรษาออกพรรษาใน 3 เดือนเนี่ย หน้าฝนให้อยู่กับที่ อยู่กับบ้าน อยู่กับวัดนะครับ ให้ประจำหลักแหล่งนะครับ ก็เลยมีเป็นวันออกพรรษานะครับผม คุณหมอชัยโยบางครั้งก็คืออาจจะหลงลืมนั่นแหละ เราไม่ได้มีหน้าที่เป็นทายกทายิกาในส่วนนี้ แต่หน้าที่ของตัวเองเนี่ยไม่ลืมแน่นอน เพราะว่าตอนนี้กำลังเหยียบรักษาผู้ป่วยอยู่นะฮะ รักษาคนป่วยอยู่นะครับ ซึ่งเกิดปีเดียวกับพระพงศกรนะฮะ ปีเดียวกันกับพระที่อยู่วัดนะฮะ บ้านตั้มนะครับ ที่คุณหมอถ่ายลงวันนั้นที่พระบ้านตั้มก็เกิด 03 นี่แหละ ก็คือท่านตอนนี้ท่านบอกว่าสูงสุดที่สุดของคนในโลกมนุษย์เนี่ย จะรวยมากสุดก็คือมีรถฟอร์จูเนอร์เห็นไหมฮะ มีรถฟอร์จูเนอร์ในเป็นของตัวเอง ท่านก็ทำได้สุดแล้วของการเป็นมนุษย์นะฮะ แต่ในส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ย ท่านบอกว่าท่านอยู่ดีในผ้าเหลืองก็ให้อยู่ต่อ แต่ถ้าอยู่ไม่ดีนะครับ ก็จะสึกก็ได้โดยอัตภาพนะครับ ในทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ ขอทุกหน้าที่ทุกอาชีพนะฮะ อย่าไปทำผิดนะฮะ แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วนะครับ คุณหมอจะบอกว่าในโลกใบนี้ถ้าเราไม่ทำผิดนะฮะ ไม่ทำผิด โทษไม่รุนแรง ผิดบ้างอภัยกันบ้างเนี่ยนะ ทุกคนเนี่ยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขสวัสดีในวันออกพรรษานะครับ คุณหมอชัยโยเนี่ยนะครับ ก็เป็นคนแค่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับ เป็นคนแค่คนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ซึ่งนะครับ เป็นทุกหน้าที่ในโลกเนี่ยนะครับ เป็นสากกะเบือยันเรือรบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนก็เรานะฮะ ครูใหญ่ก็เรา ครูน้อยก็เรา ภารโรงก็เราเนี่ย แล้วก็ฝ่ายการเงิน เหรัญญิก บัญชี หรือว่าทำทุกอย่างด้วยตัวเองทุกอย่างเนี่ย เราก็จะเก่ง พอเก่งแล้วจะไปไหนไม่ไปไหนหรอก ก็เก่งก็อยู่ตัวเรานี่แหละ ทุกภพทุกชาติเราก็จะกลับมาเก่งนะ แต่ถ้าเราไม่เก่งเลยเนี่ย จิตที่อ่อนแอเนี่ย อ่อนแออยู่จุดไหนก็อ่อนอ่อนอ่อนอยู่จุดนั้น เกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย กี่ภพกี่ชาติ กี่ชาติ กี่ชาติ ก็ยังอ่อนแออยู่เหมือนเดิม ก็ตายแล้วก็ยังอ่อนอยู่เหมือนเดิมเนี่ย ไม่ฝึกตนให้เข้มแข็ง ก็ไม่เข้มแข็งเหมือนเดิมครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะ ให้เข้าใจคำว่าจิตเข้มแข็งนะฮะ กายก็จะเข้มแข็งตาม จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวครับ ไม่ว่าจะเป็นวันออกพรรษาหรือว่าเป็นวันพระวันดีคืนดีทุกอย่างนะฮะ ขอให้ทุกคนนะครับน้อมนำนะครับ ก็เรียกว่าบำรุงพุทธศาสนาสืบไปจนถึงสายพระศรีอารย์สืบไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ